โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลท่าเรือ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบห้า ไร่ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน ประชาชนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวิรัตจันงาม ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และนางสาวกูสุเรดากาโฮง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบหก คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้างชาวต่างชาติโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน บุคลากรประชารัฐ หนึ่ง คน ครูขั้นวิกฤต หนึ่ง คน วิทยากรรายชั่วโมง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ชั้นมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสี่ คน และทุกคนร่วมปฏิบัติงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จัดการศึกษาระดับปฐมวัยและภาคบังคับอย่างทั่วถึง มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิธีการดำเนินชีวิต โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนสู่ความสำเร็จ โรงเรียนของเราได้รับการแต่งตั้งเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง และยังได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำพักนอน มีนักเรียนพักประจำจำนวน สี่สิบสอง คน โดยทางโรงเรียนได้จัดครูดูแลให้ความรักและความอบอุ่น และจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้ฝึกประสบการณ์และพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เช่น ทักษะชีวิต ทักษะด้านเทคโนโลยี และทักษะอาชีพเป็นต้น อีกทั้งโรงเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่อง โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาจังหวัดปัตตานี โดยทางโรงเรียนได้จัดใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารงานในสถานศึกษา และใช้นวัตกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน บูรณาการตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้มีโอกาสร่วมมือกับบริษัท อาร์ ซี แอล จำกัดมหาชน ในการเข้ามาสนับสนุนงบประมาณ และกิจกรรมการเรียนรู้ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาอีกด้วย จากความพร้อมดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สาม ปีซ้อน สำหรับด้านผู้เรียนนั้น ถึงแม้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจะสูงขึ้นตามลำดับ แต่ก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดอยู่มาก โรงเรียนจึงมีแนวคิด และนำนวัตกรรมมาใช้เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยในด้านการบริหารนั้น ได้ใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่า นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ หก ขั้นตอน เอส เอส อาร์ ดี อาร์ เอส ศึกษา นำพาระบบเคารพกติกา ร่วมใจพัฒนา กล้ารับความจริง ทุกสิ่งยั่งยืน เพื่อคุณภาพผู้เรียนมีสมรรถนะ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับในปีงบประมาณที่ผ่านมา ผู้บริหารได้นำนวัตกรรมนี้มาทำประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนปลอดรอปลอดศูนย์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีนักเรียนติดรอติดศูนย์จำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตัว นักเรียนสามารถแก้ไขผลการเรียนผ่านเป็นจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกหก ส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่มีผลการเรียนรอและศูนย์ สามารถแก้ไขผลการเรียนและจบหลักสูตรตามเวลาที่กำหนด ส่วนในด้านการจัดการเรียนรู้ของครู ใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า นวัตกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โดยมีขั้นตอนคือ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ชั้นปี สอง จัดทำหน่วยแผนการเรียนรู้ สาม จัดกิจกรรมการเรียน รู้
Welcome to Sai Khao Waterfall. Hello everyone, we are student is มัธยม three from นิคมสร้างตัวเองโคกโพมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคือ น้ำตกทรายขาว on Sai Khao National Park, the beautiful waterfall, peaceful and beautiful natural. It's located at Sai Khao Sub-District, Khok Pho District, Pattani Province. Sai Khao Waterfall is alright thirteen five kilometers from Pattani Town.
สี่ จัดทำสื่อแหล่งเรียนรู้ ห้า จัดทำเครื่องมือวัดประเมินผล
เรื่องขนมข้าวโพดสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ มีรู้จักวิธีทำขนมข้าวโพด รู้จักอุปกรณ์และวัสดุ รู้จักลักษณะของขนมข้าวโพด เงื่อนไขคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์ และมีความสะอาด สามหลักการ มีเหตุผล เพื่อฝึกทักษะอาชีพ เพื่อแจกจ่ายเพื่อนๆ เพื่อมีรายได้ ความพอประมาณ ใช้เวลาในการทำทำขนมได้อย่างเหมาะสม
นอกจากนี้โรงเรียนยังมีฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่สนใจ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ฐานต้อนรับจากใจ สอง ฐานสมุนไพรท้องถิ่น สาม ฐานดินปลูก สี่ ฐานขยายพันธุ์พืช ห้า ฐานการเลี้ยงปลา หก ฐานการเลี้ยงไก่ เจ็ด ฐานการเลี้ยงเป็ด แปด ฐานการปลูกผักยกแคร่ เก้า ฐานการเพาะเห็ด สิบ ฐานการปลูกผักในท่อบ่อ สิบเอ็ด การปลูกมะนาวในท่อบ่อ สิบสอง ฐานการคัดแยกขยะ สำหรับผลงานความภาคภูมิใจ ด้านสถานศึกษา ด้านผู้บริหาร ด้านครูผู้สอน ด้านผู้เรียน รางวัลผลการแข่งขันมหกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ สิบสอง รายการ รางวัลเหรียญทอง สิบหก รายการ รางวัลเหรียญเงิน หก รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง ห้า รายการ